นะครับ ตุลาเราไปเที่ยวทะเลกันครับ นี่ลุกจากเตียงกันมาเลยนะครับ เพราะว่าเด็กมันป่วยอยู่แต่ว่าขอหมอออกมาจาก โรงพยาบาล เพราะว่าดูไม่มีอาการอะไรแล้วครับคุณก็พร้อมแล้วไม่ดูไม่มีอาการอะไรนะครับ ก็ไปเที่ยวนี้แวะปั๊มปตท.นิดนึงนะครับ ระหว่างทางจนเราไปถึงชะอำ ที่เที่ยวก็ดูเข้าไปในทุ่งเลยนะครับ ริมทะเลเลยนี่เป็นบ้านพักส่วนตากอากาศส่วนตัวนะครับ ที่เขาเช่ายกหลัง มีทั้งหมด6ห้องนอนนะครับ มีสระว่ายน้ำในตัวด้วยแล้วก็ติดทะเลด้วย คืนละ10,000อัพ เรียกว่า พร้อมสรรพนะครับ มีห้องครัวโต๊ะกินข้าวอาหารเช้าให้ มี ห้องน้ำ มีห้องนั่งเล่น มีโอ้โหพร้อมเลยนะครับ นี้กลางคืนก็ถึงเวลากินยาแล้วกันไข้ไว้ก่อน แต่ว่าโอ้โหกินยากมากคนนี้ เด็กๆเล่นสนุกเกอร์กันด้วย นี่วิธีเล่นของเด็กๆนะครับ เพราะ ยังถือไม้กันไม่ค่อยถึงนะครับ นี่เล่นกันสนุกเลยนะครับ กลางคืนก็มีกิจกรรมเป็นเกม เขาเรียกเกมจับโจรกันนะครับ ก็เรียกว่าสนุกสนานกันถึง ดึกดื่นเลยนะครับ มาดูเช้าอีกวันหนึ่งเราก็ตื่นขึ้นมาเดินทะเลยามเช้านะครับ นี่มาม่าพา ปุนปุนไปเดินตอนเช้าเลยนะครับ ตื่นแต่เช้าเลย แล้วเด็กๆก็ขอเล่นสระว่ายน้ำกันแต่เช้านะครับ นี่ห่วงยางมีให้หมดแล้วก็ ป๊าป๊าก็พาไปพายเรือ เขาเรียกเรือคายักหรือเรือแคนู ไม่แน่ใจ พายไปในทะเลนะครับ กลางวันพอน้ำลดลงไปเรามาดูทะเลน่าสนใจมาก มีเหมือนคล้ายๆหอยหลอดนะ แล้วก็มีอันนี้ปูลมเต็มพื้นหมดเลยครับ เด็กๆตื่นตาตื่นใจมากเพราะว่ายังไม่เคยเห็นนะครับ โอ้ทำไมเป็นก้อนกลมๆทรายแล้วมีปูตัวเล็กๆเต็มไปหมดเลย เด็กๆตื่นตาตื่นใจมาก แล้วก็เด็กก็ไปไล่จับพวกปูเสฉวน แล้วก็กุ้งตัวเล็กด้วยล่ะ เจอด้วยครับ แล้วก็ปูเสฉวนที่เจอเยอะพอสมควรนะครับ เด็กตื่นตาตื่นใจมากครับ เจอตัวเป็นๆว่าเคย นี่ไม่ยอมขึ้นมาเลยครับ ผู้ใหญ่ขึ้นมาหมดแล้ว เด็กๆยังไม่ยอมขึ้น จนต้องไปหิ้วปีกออกมา กลางวันเราก็ไปกินที่ร้านครัวห้วยทราย อันนี้เขาขึ้นชื่อด้าน อาหาร สดถูกนะครับ แล้วก็ให้ข้าวฟรีด้วยนะครับ อาหารเรียกว่าสั่งมาแต่ละอย่างก็รสชาติผ่านมาเลย แล้วก็ คนก็เยอะมากเลยนะครับ คนนี่แบบเต็มร้านแล้วก็ที่นั่งก็เยอะมากด้วย เป็นร้านอาหารขนาดใหญ่แล้วก็บริการ ไม่ช้านะครับ ก็บริการรวดเร็ว นี่ทีมเสื้อแดงกันเลยนะครับ ออกไป กินข้าวกันที่ครัวห้วยทราย มีบ่อปลาคาร์ฟด้วยนะครับ อาหารก็อ๋อมันมีสนามเด็กเล่นด้วยที่นี่ก็มีเด็กๆผู้ใหญ่เด็กพอกินอิ่มแล้วเด็กก็มาเล่นต่อได้นะครับ อันนี้ก็ผู้ใหญ่ก็ชอบมากเลยว่ามีที่สำหรับ ให้เด็กเล่นผู้ใหญ่จะได้กินอาหารกันต่อได้ เดี๋ยวเรามาดูอาหารกันนะครับว่า
จับด้วยสิจับด้วย
มีอะไรบ้างข้าวสวยให้ฟรีเติมไม่อั้นอันนี้เป็นจุดเด่นของร้านเขาเลยนะครับ ร้านลักษณะก็มี2ด้านใหญ่ๆเลยนี่ไข่เจียวปูกุ้งแชบ๊วย ต้มยำกุ้งเรากินข้าวเหนียวมะม่วงด้วยจากนั้นกินตอนบ่ายเราก็ไปพันสุขนะครับ พันสุขที่เป็น ร้านอาหารร้านของฝากที่มีฟาร์มเล็กๆด้วยให้เด็กๆได้ ไปให้อาหารแพะแกะม้ากระต่ายกันนะครับ เขาก็ตกแต่งดีนะครับเพียงแต่ว่าเปิดมาหลายปีพอสมควรแล้วครับก็เลยดูบางอย่างก็จะดูเก่าๆสักหน่อยนึงแต่ว่าสมัย รุ่งเรืองนี่เรียกว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวเยอะมากๆแน่ๆเพราะว่า
ไหมน่ะ
ทำอลังการมากๆเลยเป็นฟาร์มแล้วก็เดินเสร็จก็กลับมาที่
มีอะไรให้ฉันกิน
ร้านขายของฝากที่ขนาดใหญ่นะครับ ก็มีวิวสำหรับถ่ายรูปเยอะแยะไปหมดเลยนะครับที่พันสุขเนี่ยนะครับ เขาใช้ตัว 1,000 ตัวเลข 1,000 แล้วก็มีคำว่าสุขนะเรียกว่าพันสุข 10,000 ความสุขนะครับถ่ายรูปรวมกันหน่อยนะครับ จากนั้นเราก็กลับมาที่บ้านพักนะครับ เด็กๆก็เล่นขอเล่นสระว่ายน้ำตอนเย็นนิดนึงแล้วก็เล่นสนุกเกอร์กันอีกหน่อยนึงนะครับ นี่ก่อนนอนก็ดูการ์ตูนนิดนึงเช้าวันที่3คุณอยากไปพายเรืออีกครับก็ไปกันอีกรอบนะครับแล้วก็ เล่นสระว่ายน้ำให้คุ้มอีกรอบนะครับก่อนจะกลับนะครับ ก่อนเดินทางกลับกรุงเทพ แล้วก็อยุธยานะครับ